แสงแดดเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอาชีพของผม รวมถึงแสงไฟในสตูดิโอ ความมั่นใจบนใบหน้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะตอนถ่ายละคร แต่ผิวกลับไม่เคยพร้อม เคยพยายามแก้ไขหลายครั้ง สุดท้าย ก็ยังต้องหาวิธีปกปิด ถึงเวลาของตัวช่วย กว่า 20 ปีของการวิจัยนวัตกรรมแรกของโลกที่ประสานซิสเทมีนกับวิตามินซีบริสุทธิ์ ที่สุดของการดูแลปัญหาฝ้าและจุดด่างดำอย่างล้ำลึก เผยผิวขาวออร่ากระจ่างใส สะกดทุกสายตา มั่นใจผิวหน้าในทุกโอกาส พิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้